สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนงานที่ทุกคนได้รับมอบหมายก็คืออัดคลิปวิดีโอส่งให้อาจารย์อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ ไอตีเมื่อไหร่จะทำงานกันสักทีอะที่อาจารย์เขาสั่งอะ
แป๊บนึงดิ
เฮ้ยแต่ว่ามันจะสอบแล้วนะถ้าเราไม่รีบทำเราจะติดเอานะไอติม
สอบก็ช่างมันมี
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะเมื่อไหร่จะทำงานสักทีอะเมื่อไหร่จะทำงาน
เรามาคู่กับเขาทำไมไปคู่กับคนอื่นไปรำคาญ รำคาญมายุ่งทำไมวะ
โอ้ยเมื่อทำไมไม่ส่งงานกันเลยอ่ะมันเลยกำหนดมาเดือนนึงแล้วนะถ้าไม่ส่งพวกเธอติดรอแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับละครสั้นของกลุ่มเรา กลุ่มเราเลือกทักษะดิจิตอลที่สองก็คือ
การจัดสรรเวลาหน้าจอหรือ สกรีนไทม์แมเนจเมนต์
เราควรจัดสรรเวลาหน้าจอ ให้เพียงพอไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือเยอะหรือว่า มากเกินไปจะเกิดผลเสียต่อตนเองนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ